แต่ว่ามาเรื่องนำไรนายแม่ม้อมกูเรียกจะเอา คนเราโน่นหน่อยการก้าวไปเล่กับเจ้ากับนายก็ไม่รู้ไรจากตัวในพุงโรแต่กาต้าโอ้ มึงเด้ไม่ใช่มึงรู้ กูเลย กูอากาต้ากูเป่ากูจัดลูกใจกามวัวกว่าป้าเด้อกูจูจ้าตายโอ้งเลยกับกูบน อ่ะเลือดไปดิมึงทำบนเออ กูก็น่าปุ้ยปากซ่าหนังบัลลังก์ตัดสินกูเรื่องหลักหัว กูว่าอากาต้ากูเป่าปักเดียวปุ้ยปากซ่าตัวสั้นดิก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 กว่าป้าเดี๋ยวกูเป่าลูกก็ปักเดียว ปุ้ยปากซ่าอยู่ขึ้นตือบัลลังก์โกงเจ็ดปีว่าลงได้ไปเลย <coughs> ตกบนเขาเออ แต่ปกติหลักหัวเขาตัดสินกันเลยปีหก ตกบนนักก็เจ็ดปีข้างกู นี่ก็กูทำบุญนะก็ ซิกลูกไรตัดคำว่า ตุตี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  ตุตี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  ตุตีตุตีตุตี สวัสดีกับน้องมาลีนี่
สวัสดีค่ะเองค่ะ จำได้นะคะ
จำได้ พ่อแม่ลืมน้องมาลีนี่เหรอ เราตั้งแก่ปีไปกินข้าวบ้านตึน ผมยังจำได้เป็นแกงกี้ดี ใส่เอือกมากันเมื่อกองนั่งยืนเลย <coughs> เอือกประเด
จำได้จริงนะ
กับ
เต็งไม่ดี
บายกับ
ได้เมียแล้วไม่เหรอไม่ใช่ยะ
ไม่เคยเอา
แต่จะไม่ก็เด้นาราทำไมฮะอินาราเด้ดีตายไปได้ก้องแก๊กมาแต่เล่ตกโน
ตอนนี้เดี๋ยวตามคุณพ่อเต็มตอนท้องเลย <coughs> คุณพ่อเต็มตอนท้องแกไม่พอใจน้องนาราแกอยู่ไว้รำทำให้รู้ว่าต้องการให้ตึนได้รอบกับน้องนาราตึนได้กล้าได้แกงมันนี่แล้วแกได้แรงอก เพราะงั้นคนเราเนี่ยน้องเออขวางหูไหวหูนะต้องเชื่อตาเราก็เป็นผู้ใหญ่แหละไม่ใช่เป็นเด็กเลยน้องต้องเข้าใจกันนะเล่หน้าคนมั่งคนพูด
จริงๆแหละมึงกับก้าวไขว้นาราใหญ่ไหมทุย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 
ที่มาตัวอีกู ดีก็ถ้าเจ๊ลูกชายนั่นป่ะ มึงจะบอกกูกันเนี่ยจะคุยได้บ่ายจัดพวกกาบัวปากร่าที่ ชาติเปรตทำให้กาตากูเสื่อมนี่ โกรธ เขาเชื่อแล้ว เขาแต่จักเยอะ กัน
เฮ้ยนาราอีนันมาลีนีเออ ที่เขาบอกมึงว่ากูจะกระเด็น เขาโกหกหรอก กูบอกมึงตรงๆนะว่ากูกับปีร่องนี้ ไม่ได้ใส่กันสิบปีแล้ว นี่กูลืมได้แล้วตอนนี้กูไม่รู้แล้วตอนนี้ว่าเขาร้อยหรือ มึงเข้าใจไหม แต่มึงว่าปีร่องร้องเลยปีร่องอยู่กับกู กูเสียดายเนี่ย มึงนี่มาอึ้งกูโดยไม่จ่ายเอ็ด <coughs> มึงอย่าลืมว่ากูวันเมียหลวงนะมึงเมียน้อยเมียน้อยอึ้งเมียหลวงนี่มันไม่มีธรรมเนียมมึงเข้าใจไหม ปีร่องก็ไปจันเอามึงโต้กันเบื่อฮัดไปใส่กูแล้ว เนี่ยอาจารย์แกเรานี้
นั่นแหละอาจารย์นี้อ่ะ
มึงเตรียมตัวตายอีมาลีนี่ นางเมียน้อยยืนลอยหน้าแวนะ นางเมียน้อยยืนลอยหน้าด่าเมียหลวง คนที่มึงเคยห่วงเคยรัก บอกว่าไม่ปลักใจ เอาพวกเข้ามาไว้สบายใจเจ้าของไปตามตานี้เนี่ยนอนกันคนเดียว แน่ต้องให้โรงงานที่ลูกุลี่มากมาก ให้จำอยากอีตายกันถึงสักปันกับมึงไม่เที่ยว หรือจะอยู่กับพวกกูที่คนเดียวอย่ามาเกี่ยวเลยเปรตเดี๋ยวกูต้องให้เทศยาม ไปมาจำเอาไว้ตลอดประมาณกอดีดอกตองอีนี่กอดคืนสองคืนซ้ำ ให้ทำกับความลาวนก้อยคนงามดีกว่าลามไปรัวกับพวกคนอื่น พวกกูก็ได้แต่กูอยู่ด้วย แต่พวกไม่ช่วยกูรับมังก็ไม่เคยคืนมึงเลย กูยินดีให้คุยคุยสักสิบคืนแต่ถ้าไม่จืนคอยจ้อง ไปเอาเต้น เป็นเมียนอนมาลอยหน้าด่าเมียล่วงมึงห่วงอึ้งจ้าตันตัน อีตานี้มันรอนักแต่งนาก็เป็นเด่นต่อไปเด่นเด่นดาวเจ้าตังดง อีรา มึงเตรียมตัวตายโหงได้กูจะฆ่ามึงเพื่อทำลายเทมึงไอ้นี่
ระวังตัวเลี้ยงมาแล้ว
นั่นเลยครับระวัง เรื่องเล็กก็เล็กหน่อย พี่นิน ลุงสอนที่ปฏิวอย่างนี้นะมึงจะฆ่ากูเอาของมึงคืนไปสิ อ้าย เอ้ย เสียงดังปับลมปับล้อลมกะตี เสียงระบับลมบับลมกะตีลอกเรียบทุตาชีวะทะไล ตุกโตตุกตาตานัง
กับต้นไปแต่พึงแกต้นอย่ารีแม่มัน เรียนมาเรียนมาแต่วัดไหนตุกโตตุกตาตานั่งต้นไปแต่พึงแกต้น ก็ว่าอาตายอัตโดนาโตที่เป็นเยี่ยมของโลก อย่ารีแม่มึง
พี่นิดอยากตามพี่ว่าจะนวนการตายของมารินีคือใคร
ตายก็ดีเหมือนกันเลยทำให้กาตากูเสื่อมกูเครียด จะนวนการตายนี่อยู่แต่พระเจ้าเทพท่วมท้องกัน
เราพาศพมารินีไปถวายมาไอ้เมือง
ขึ้นรถลาดยางวันนี้แหมชนคนรวยที่กู
อย่าอย่าอย่าป้า ฮอนด้ารายไปจะจะจนเบนนะ อุ้มทรัพย์ปาลับมาประเทศ มาถึงแก่ที่พิรมนิคมใหญ่ อุ้มทรัพย์ปาลับมากรุงไกลไปปรางในทุนทบายอะไรอัน
มาวางซ่อมแล้วก็หลบจารีเวนนะน้องนะ
วังทรัพย์การบจานิเวราเนตรงทำไมพอสิ้นสงสัย เสด็จพ่อไปค่ะ ที่เด็จพ่อชามาลินีไปข้าวนาราเดี๋ยวนี้นาราตายแล้วค่ะนี่ศพค่ะ เกณฑ์แม่ไม่แช่งก็เองกู แจ้งไงปรียาก็ตาย เบื่อไม้แผ่นดินนี่แจ้งเลยไม่ใหญ่เออ กูได้แรงออกกูตายห้อง เสียดายวันนี้ไม่ได้นุ่งกางเกงน้อย นุ่งเกงในกูตุ้งหัวตีนเจอทักทีตุ้งเลยนี่ ตุ้งแต่ไม่นุ่งกางเกงอะไรไม่รังเกียจ รังเกียจเลยอย่าแต่แม่มจองอะไรแม่บัวอย่าอีแม่ม เราไม่เรามากตุรามอย่างก็เหมือนนั้น เราในถ้าว่าไปยึดเรือนใกล้อดข้าวที่เบอร์ก็เราอยู่ได้แต่ก็ไอ้เมียจะเรือนท่านนางไอ้หลอน คิดว่าไปนั้นเอออยู่ได้ มึงไม่บักกองแกงไม่ได้ กูต้องหาคนฆ่ามึงให้ได้ค่ะ ลูกขอบคุณค่ะเด็ดพ่อ ต่อไปนี้เด็ดพ่อจะมีใครผ่านมาทางนี้เด็ดพ่อยุแย่ไปรบกับหนูอีกนะคะ นาราเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ นาราเดี๋ยวนี้ถ้าตื่นขึ้นตอนเช้าไม่ได้ควันกับใครสักพักแล้วกินไม่ได้ค่ะเมื่อยตัวค่ะ เด็ดแม่อย่าลืมเตือนเด็ดพ่อยุแย่คนให้ไปรบกับหนูนะคะลูกลาก่อนแล้วค่ะ นั่นหูบาดเหยียดแหมม เพื่อนตกเฉย พอแล้วจากเมืองเหยียดแหมมเด็กมันเล่นน้องมันโลกไก่เตือนแล้ว อย่าว่าเราบ่ ไม่ผมไม่ได้ เออ ไปว่าผ่านเมาเลยแต่ว่าแปลอย่างกี่ตัวจะมาจัดการ พอแล้วทีนี้ปึงแล้วมึง เรื่องแบบมือพอไม่ได้เจตนากี่ว่ามึงอีหนากันแล้วมึงแปล ยี่มีแม่มเลย ลองเงอมาใจลงไปกูที่เล่าที่ตายยังลงไปรู้ ก็เลยเอาไปเราเก็บทรัพย์ไว้ เก็บทรัพย์ปลารับมาปราศาสตร์ อดงนาเจ้าคือลับกมาซาลา เออ ป้าไปว่าปนไหนก็เร็ว เมื่อวันนั้นนะพันธนามานะ มาที่ได้จากวัง นางสาวใจ เศร้ามาลีนี เมื่อคืนนี้ขวัญแปลก ขวัญว่าแขนกูขาดบททั้งสองข้าง อาจจะเกิดอันตรายกับมาลินีลูกกูแล้วมั้ง อย่างนั้นเลยทำไมที่พิรมราช ตามเรื่องนายปฏิดามาละสิ ย่าไม่ตีนั่งมาทั้งกบุรี ไปปรางรูจีขึ้นฟ้าท่านเจ้าวัง รอแล้วท่านเจ้าวัง มาจะมาสวัสดีน้องที่รัก มาจะมาสวัสดีน้องที่รักเราได้เบียงใบปากมาสถาน เราจากแต่ก้อนลันตมที่กรมการจัดการติดตามมาตามข้าวคราว ว่าลูกนี่มานี่แล้วหรือไม่ น้อง สวัสดี สวัสดี นี่เป็นใครนี่ใครนี่เออ ใครนี่ อ้าวดองกันละสิ ดอง ดองเจ็บหรือดอง เรานี่ชื่อว่ากุมภกันจากแต่โคตรลันทมประเทศเป็นพ่อของมาลินี สวัสดีดองผู้หญิง
สวัสดีค่ะ เฮ้
ใช่
ย้อนตา
อะไรวะ
ย้อนตา
ย้อนใคร
นั่นย้อนดองนั้นให้ไปรบไกลมาอีนาร่าย้อนตา แต่ว่าดิมันลำบากอยู่อย่างนึง
อะไร
ลูกแง่ใช่ยักษ์ไม่รู้เขาทำใหม่ไม่ดิ
เจ็ดแม่ไอ้เปรตนี่ทางด้านถึงหลงเหลือยเลย เปรต รู้เรื่องเลย ย้อนตา อีดาตั้งไว้เดียวย้อนตา
ย้อนเองเลย เอ้ดองเอ้ย ว่าไงดอง เราเสียใจ ไม่ทำได้ เป็นไงอะฮะ ร้องไห้ทำไม เสียใจเลยบอกรู้ว่าเราไม่สามารถจะรักษาชีวิตลูกไปได้ มันนี่นี่ลูกรู้ได้แล้วดองเอ้ย มันเลยนี่ลูกก็ตายเหรอทำไมถึงได้ตายอ่ะ พี่นารา <coughs> ลูกที่ไปฤาษีมานี่เดี๋ยววัดสัตธรรมมันฆ่าตายเราเก็บรับปฏิดอก อินาราลูกที่ปฤาษีมานี่ที่วัดสัตธรรมมันฆ่าตาย มันเนี่ย แล้วตอนนี้ราอยู่ไหนอ่ะอยู่วัดฤาษีมานี่ที่สัตธรรม เราลาก่อนดองที่รักเราช่วยล้างแค้นกับลูกเรา เหยียดแม่มด้านนี้ขึงลงเหลือยและเจอกันด้าน ลงเอ้ยักมามายัน ตายอีนาราด้านนี้ยักษ์ต้องมอกเออ ตัวเต้าเต้าแบบนี้นะเออตีด้ามเต้งเหม็น เต้งไม่ปลาได้ตัวเติมเนียน เชี่ยจังเชี่ยนะ เชี่ยจานนะ เวลาพาราดอนตีเบ็ดอะไรไม่เชี่ย ไม่เชี่ยกูเชี่ยลูกปลายกู <coughs> โอกาสนั้นเราพันถึงเด็กน้อย จะค่อยๆมาถึงแคว้นแดนกรุงศรี มากราบปู่กราบยาติดานีหมอก้าวดีล้านป่า แควนมากัน สวัสดีฮะ ท่านปู่ อืมหวัดดี หวัดดียะ หวัดดีแดงไปปลือมาปลือลูกนะไปไหนกันนะ นี่พาแควนมากวากนะ ได้แควนค่ะ ได้แล้ว ได้แควนแล้วเรียบร้อยแล้ว เย็ดเป็นหรือไม่แล้ว ว่างๆอีก้าวรูเหี่ยวโหลก่อน ป้านักรู้บ่ได้ใจโอ้ สวัสดีครับเนอท่านท่านปู่ ปู่ของแควนก็เหมือนปู่เรานั่นแหละ มาดี ล้านไปแหมแหมเต่าเอาได้
เต่าเนยเต่ายีดกำตำได้เป็นแล้วเออ ทำไมเนียน ปุ่งใหญ่เลยมึง หมากนักแรงสู้กันกว่าบ้าน แล้วเจอได้ยังหรอก อ้อยค่ะ อ้อยที่เป็นลูกของแม่ มารินี อยู่พระนครกดลันทมแต่ว่าไม่มีพ่อโอ้แม่เจอมารินีอยู่กดลันทมไม่พอ ก็มึงพอเดียวก็ได้หรอกกับไอ้แดง พอมึงจ้าหนารงนี่ได้หรอกเออ พี่แดงค่ะเราพ่อเดียวกัน ใช่ใช่ไหม ที่จริงจะแต่งงานแล้วนะมาเป็นน้องสาวจะได้ แต่ว่าเอ้ยหรอกเออออยค่ะ <coughs> แม่มึงตายได้แล้วหรอกเออแม่ตายแล้วทำไมที่ตายนะคะคุณปู่ แม่มึงอันนี้อีนารา ลูกที่ไปดูที่มานี่ที่วัดพระตาตามมันกล้าตายหรอกเออ ตอนนี้นาราอยู่ในอยู่วัดพระตาธรรมลาก่อนก็ไปฆ่าล้างแค้นให้แม่ เฮ้ไอแดงครับอีล่า อีล่าแม่มึงเร็วๆครับ นั่นมันเรื่องไรทุน <coughs> คือในในเบลอแล้วเบลอก็ได้สั่งแต้วเลย เหยียดแม่มด้านนี้ได้เมาลงเลื่อยเลย ใจเมาทำไรลงเลื่อยเจอด้านเลย ไม่กี่วันสู้ก็ตายดาวนี่ ชาติเว้นไป <coughs> เจ้ายังวังจงบักพำนักแรง นู่เดินทางจากตานีกระทูที่ดงนะ ทราบแม่ถึงตายว่าจีว่าเป็นราลาเป็นราลาหรือเทที่มีมน เออแล้วที่มีมน มาวันนี้เจ้าก็มากราบนะนู่นนะ อยากจะจะมีความปนาราปนังตามา เจ้าไปไหนตั้งแต่เรียกวันว่า วันนี้จะมาคว้านะจะลาเวทกัน สู้ไปไหนเรียกว่าฮะ